สวัสดีครับ หนุ่มบูรพาฟาร์ม เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ลองทำกันดูนะครับ ตอนนี้เมลอนไข่ทองคำนะครับ อายุ 20 วันแล้วนะครับ อายุ 20 วันแล้วนะครับ ผมจะทำการเลี้ยงแขนง ที่อยู่ที่ปลายนะครับ ปลายแขนงที่ออกมาจากลูกนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ขึ้นมาจะเลี้ยงแขนงแบบนี้นะครับ เพื่อผ่องถ่ายน้ำที่จะลงลูกเนี่ย ไปเลี้ยงยอดแทนนะครับ เพื่อป้องกันลูกแตกนะครับ อันนี้เราทดลองมานานแล้ว <coughs> นะครับ ไม่มีลูกแตกเลยนะครับ แล้วก็จะทำการนะครับ เด็ด นะครับ เด็ดใบออกนะครับ 3-4 ใบนะครับ เพื่อเปิดโคนนะครับ เพื่อเปิดโคนแบบนี้นะครับ ถ้ามันมีย่งมีหญ้าอย่างเงี้ยเราก็เอาออกให้หมดนะครับ ให้มันเตียนแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้มีเป็นที่อยู่ของพวกแมลงนะครับ ส่วนแขนงที่มันออกมาจากลำต้นนะครับ ที่มันงอกออกจากลำต้นนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะฮะ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ให้เอาออกให้หมดเนี่ยเห็นไหมให้เอาออกให้หมดอย่างเงี้ย ที่มันงอกจากลำต้นเนี่ย ให้เอาออกให้หมด นะครับ เอาออกนะครับ พวกนี้มันเป็นตัวดึงแป้งและน้ำตาลจากต้นนะครับเนี่ยเอาออกให้หมดเลย แบบนี้นะครับ อันนี้ ไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวก็เสร็จจากนี่ก็จะเดินทางไป เรือนจำชลบุรี เรือนจำกลางชลบุรีนะครับ วันนี้สอนภาคปฏิบัติเมื่อวานภาคทฤษฎี นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นะลดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเลของทางสวนนะครับ ใบใหญ่เขียวหนาไม่เป็นโรค นะครับ นี่นะครับ ไม่เป็นโรคเลย นะครับ เห็นไหม จะเลี้ยงแบบนี้นะครับ น้ำหนักเราได้แล้ว 2.5 เราพอแล้วนะครับ เลี้ยงตัวนี้เลยนะครับ มีทุกลูกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันมี2ยอด ก็เอาออก ให้เหลือยอดเดียวพอ นะครับ ให้เหลือยอดเดียวพอนะครับ ดูโคนต้นเห็นไหมครับ เห็นโคนต้นไหม เห็นไหมครับ โล่งเลยเห็นไหมฮะ โล่งทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ลองทำกันดูนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิค นะครับ ในการที่จะเด็ดใบออกจากต้น เด็ดยังไงไม่ให้ต้นช้ำนะครับ เด็ดยังไงไม่ให้ต้นช้ำมาดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าแต่ เพื่อนๆเด็ดกันยังไงเดี๋ยวผมจะใช้วิธีเด็ดแบบนี้นะครับ มันจะเกิดแผลน้อยมาก และรอยช้ำจะไม่มีนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะดังป๊อก ดึงขึ้น นะดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ไม่ใช่กดลงนะครับ กดลงเนี่ย คอเนี่ยมันจะช้ำ นะครับ ให้ดึงขึ้นนะ แบบนี้เอาดูใหม่ๆนะ ดูใหม่นะ อย่างนี้นะ เห็นไหมครับ ปึ๊ก เนี่ยดูเห็นไหม แผลเกิดน้อยมากเห็นปะ ไม่มีรอยช้ำ รอยช้ำตัวนี้แหละครับมันเป็น <coughs> ตัวที่ทำให้เกิด เชื้อโรคเข้านะครับ เชื้อรา อย่างนี้เด็ดออกแบบนี้นะครับ นะ เราจะไว้ ยอดเดียว เห็นไหม ยอดเดียว ยอดเดียวแต่ละลูกนะครับ เห็นไหมครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ อายุ20วันนะครับ ตอนนี้เราจ่ายน้ำที่อัตรา นะครับ 2.8 ลิตร 2.8 ลิตรนะครับ ต่อต้นต่อวัน เดี๋ยวเราจะลดน้ำลงครึ่งหนึ่งนะครับ เราจะลดน้ำลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอถึงวันทำหวานเราก็จะลดลงไปอีกวันละ200 ซีซี 10 วันสุดท้ายเราจะงดน้ำ นะครับเราจะงดน้ำ งดน้ำเนี่ยหมายถึงงดน้ำเปล่าและน้ำทะเลที่เราใส่ลงไปในถังด้วยนะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการทำหวาน ก็คือการทรมานต้นให้ตายช้าๆเขาจะได้คายแป้งและน้ำตาลจากลูกลงจากใบเนี่ยลงสู่ลูกเพื่อทำให้เมลอนมีรสชาติหวาน นะครับ อันนี้นะครับเริ่มเปลี่ยนสีบ้างแล้ว นะฮะเห็นไหมครับ อันนี้น้ำหนักลูก 2.5 กิโล นะครับสเปค 2.5 กิโล เราพอแล้วรอบนี้เราทำพรีเมียมนะครับ ดูใบนะครับเห็นไหมครับ ใบเราเหลือเฟือครับ เด็ดออกไป4ใบแล้วยังเหลือ นะครับ ยังเหลือเกิน25ใบ นะครับไอ้ที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวไล่ออกให้หมดนะครับ นี่ไล่เด็ดไล่เด็ดเห็นไหมครับ จะมีสูงสูงต่ำต่ำ นะครับ แต่น้ำหนักโอเคแล้ว นะครับน้ำหนักโอเค นี่นะครับเราเลี้ยงแบบนี้ นี่ ไม่ต้องไปเด็ด ปล่อยให้มันยาวไปเลยมันจะยาวเลื้อยไปไหนก็ปล่อยมันนะครับปล่อยมันเลย นะครับ ส่วนไอ้ลูกที่มันยังเล็กๆก็ เอาออกนะครับเพื่อที่เราจะต้องการสารอาหารและน้ำเนี่ยลงเข้ามาเลี้ยงลูกนะครับ ส่วนแถวฝั่งนี้ เนี่ยมันช้ากว่ากัน2อาทิตย์นะครับมันช้ากว่ากัน2อาทิตย์เพราะปลูกทีหลัง นะครับเมล็ดรอเมล็ด ลูกมันจะเล็กกว่ากัน ดู อันนี้ นี่นะครับ น้ำทะเล เราจะใส่ลงไปในนี้ นะครับ ในนี้จะเป็นน้ำเปล่า นะครับจะเป็นน้ำเปล่า นะครับเราเปิดก๊อกน้ำเนี่ยไหลลงนี่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะไม่บำรุงต้นแล้วนะครับ เราจะไม่บำรุงนี่ขนาดอันนี้ปลูกที่หลัง2อาทิตย์นะครับดูลูก เกิน2โลแล้ว นะครับเห็นไหมครับ ยังเขียวอยู่ เนี่ย เกิน2 โลแล้วลูกไหนลูกใหญ่ผมก็จะเริ่มไว้แล้ว อันนี้ปลูกที่หลัง2 อาทิตย์นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับ โคนต้นโล่งเตียน โคนต้นโล่งเตียนนะครับแดดแสงแดดส่องเข้าหาโคนต้นนะครับจะลดการติดเชื้อนะครับ แล้วก็โคนเขาจะแห้ง นะครับ นี่ ดูเด็ดให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ ดึงขึ้นนะครับนี่ดึงขึ้นแบบนี้เห็นไหม มันก็จะไม่เกิดแผลมันเกิดแผลนิดเดียวนะครับ หลายหลายท่านจะเด็ดตรงนี้ออกตรงนี้แหละครับถ้าเด็ดตรงนี้ออก เมลอนเป็นพืชฉ่ำน้ำตรงนี้เขาจะมีน้ำนะครับถ้าเกิดเด็ดตรงนี้แล้วแผลไม่แห้งเชื้อราเข้าวิ่งเข้าต้นเลยนะครับเพราะเขาเป็นพืชฉ่ำน้ำนะครับ ลองดูกันลองทำดูนะครับ วัชพืชก็เด็ดออกซะ นะครับช่วงนี้นะครับต้องระวังเพราะเป็นช่วงที่ เมลอนเนี่ยเกิดการระเบิดได้ง่ายนะครับเกิดการระเบิดได้ง่ายแคลเซียมโบรอน นะครับอย่าขาด นะครับอย่าขาด เห็นไหมครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว โอเคหนุ่มบูรพาฟาร์ม รายงานสวัสดีครับถ้า ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามเพจด้วยนะครับถ้าสนใจน้ำหมักปลาทะเลก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ